สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ รอรักเก่าก็คือคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยากรู้นะคะ เรื่องราวของคนรักเก่า แล้วก็ บางเคสก็อาจจะอยากกลับไปคบหากันอีกนะคะ ยังรออยู่เนาะ เป็นคิวของชาวเมษนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบของไทยค่ะ ไม่ fix นะคะ มาเริ่มเปิดกันเลยค่ะ กองแรกนะคะ จะเป็นตัวตนคุณนะคะ คุณเมษ กองที่2เป็นตัวตนของคนรักเก่าค่ะ บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ไพ่สำรับนะคะ มีไพ่2ถ้วย ดีนะคะ2ถ้วยนี่มันหมายถึงการหันหน้าเข้าหากันนะคะ การได้พูดคุยกันได้ให้อภัยแล้วก็ปรับความเข้าใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ของคุณได้เด็กถือดาบนะคะ มี The Strength นะคะ ขึ้นมากับหัว 3ดาบกับหัว แล้วก็10ถ้วยกับหัว ถึงแม้ความสัมพันธ์จะจบลงไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คบหากันแล้ว หรือว่าไม่ได้มีความหวังว่าจะกลับมาคบกัน แต่ว่าตัวคุณก็ move on ได้นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะคะ คุณไม่ได้มีความไม่สบายใจกังวลใจกับความสัมพันธ์เก่าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็รอมชอมได้นะคะ พร้อมที่จะคุยนะ คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องให้อภัยกันก็ให้อภัยกันได้นะคะมีไพ่ขึ้นมา3ดาบเนี่ยนะคะ ขึ้นมากับหัวแปลว่าคุณไม่ได้มีความไม่สบายใจแล้วอย่างที่บอก แล้วก็ไม่ได้โกรธแล้วด้วยนะ ก็ตรงนี้เมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะคุยเสมอนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้การันตีนะว่าคุยเนี่ยเราจะต้องแบบกลับไปเป็นแฟนเหมือนเดิมนะ มันอาจจะหมายถึงแค่การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเขาบ้าง มีไพ่ The Star นะคะ มี King ถือถ้วยกับหัวนะคะ มี The Devil นะคะกับหัว แล้วก็มี The Empress นะคะกับหัวเช่นเดียวกัน ตัวเขาเองก็เยียวยาจิตใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ The Star มีความหวังมากขึ้นนะคะ ถึงแม้จะมีความผิดหวังบ้าง อาจจะรู้สึกเซนซิทีฟอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์เก่า อาจจะยังเสียใจอยู่ แต่ มองว่าเขาเริ่มที่จะเยียวยาจิตใจได้นะคะ เริ่มจะ move on ได้นะ แต่ตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ย เมย์มองว่ายังไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ Empress ยังขึ้นมากับหัวแปลว่าอาจจะยังรอคุณอยู่เหมือนกัน ไพ่ The Devil ที่กลับหัวบ่งบอกว่าถ้าเขาเคยทำอะไรผิดนะคะ หรือว่า เคยมีพลังงานด้านลบในฝั่งของเขาเนี่ย ตอนนี้พลังงานด้านลบไม่มีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเหมือนกับค่อยๆ move on นะ อาจจะไม่ได้เร็วเท่าคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกัน มีไพ่Ace of Cups กลับหัวนะคะ มี สี่คทากลับหัวนะคะ มี King ถือคทากลับหัว แล้วก็ สี่ดาบขึ้นมากับหัว ไพ่ขึ้นมากับหัวหมดเลยนะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าพลังงานคุณจะดีขึ้นนะคะ พร้อมที่จะคุยแล้วนะคะ แต่ว่า มองว่ายังจะไม่สามารถกลับมานะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ในลักษณะของคนรักนะ มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องการเวลานะคะ ในการเยียวยาจิตใจมากกว่านี้ก่อนนะ ถ้าจะเป็นในรูปแบบของการกลับมาคบหานะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีธงในใจที่ไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างมีทิฏฐินะคะ ก็คิดว่าตัวเองถูกทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ย การจะประสานรอยร้าว แล้วก็ถึงขั้นกลับมารักกันมาคบกันได้เหมือนเดิมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวบางอย่างที่มันทำให้ต้องเลิกลากันไป มันยังไม่ได้แก้ไขตรงนี้นะ มันยังแก้ไม่ตรงจุด แต่เมย์มองว่าตัวคุณเมษเองอ่ะไม่ได้โกรธนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปเอาชนะอะไรเขาแล้ว คือตอนนี้ถ้าจะคุยอ่ะคุยได้แบบเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ แต่เรื่องกลับมารักมาคบเนี่ยมองว่าคุณก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกัน ส่วนตัวแฟนคุณก็อาจจะต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ ที่จะ ทำให้เขาคิดได้นะทุกอย่างแบบทะลุปรุโปร่งนะคะ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสได้กลับมาเจอกันโดยบังเอิญเนี่ยสามารถคุยกันได้นะ ไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ Oracle นะคะ ขออภัยด้วยนะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ แถวนี้ก็รถเยอะนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเสียงรถเสียง คนข้างนอกเนาะ เมย์ย้ายที่อยู่อีกแล้วนะคะ เป็นแม่หมอที่แบบเดินทางไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะ มีไพ่ True Love นะคะ มี Soulmate แล้วก็ Heart to Heart Conversation เนี่ย ถึงได้บอกว่ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็จะดีนะคะ แถมคุณสองคนยังมีพลังงานเนื้อคู่ด้วยตรงนี้ยังเปิดกว้างอยู่สำหรับคู่ไหนที่ยังคิดถึงกันอยู่ แล้วก็อยากจะกลับมาคบหากันเนี่ย มันยังมีโอกาสอยู่ เป็นรักแท้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่ทำให้ต้องเลิกรากัน มันก็เป็นอุปสรรคที่มันถูกกำหนดมาแล้วนะ มันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคนละค่ะว่าอยากจะไปต่อกันไหมนะคะ โอกาสยังเปิดอยู่นะ ช่วงนี้คือต้องให้เวลาอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer Reconsider perfect timing นะคะ แล้วก็ There's something better ช่วงนี้เป็นช่วงทบทวนตัวเองนะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขาเนาะแล้วก็มีมองว่าตัวคุณเมษเองอะ move on ได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนรักด้วย คือให้โอกาสเนี่ยหมายถึงว่าการกลับมาพูดคุยกันได้แบบปกติเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกแง่หนึ่งก็อาจจะหมายถึงการให้โอกาสแบบกลับมารักกันด้วยนะคะ แล้วแต่คู่แล้วแต่เคส perfect timing there's something better เมื่อช่วงเวลาที่เหมาะสมมาถึงเนี่ยคุณสองคนจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันเอง ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไร ตอนนี้พลังงานมันมาแบบเป็นด้านบวกแล้วนะ ใครยังมีความหวังอยากจะกลับไปคบหาเนี่ยยังมีนะคะ ก็อยากให้ให้เวลากันก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ใครอยู่มัน แล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ move on ไปก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเมเม่ชาแนลถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วย ใครยังไม่เคยรับชมดวงรายวันก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าดวงรายวันเนี่ยทำนายให้ทุกวันแล้วก็มีทั้งแบบคนโสด แล้วก็คนมีคู่นะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินเบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวกทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ